สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จารเจียง ชาแนล จะพาท่านผู้ชมไปชมสวนอะโวคาโดที่ขุนแปะนะครับ ขุนแปะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ครับ อะโวคาโดเป็นพืช เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ บางท่านอาจจะเคยเห็นแต่ลูก แต่ยังไม่เคยเห็นต้น <laughs> ไม่เคยเห็นสวนนะครับ เขาปลูกบนดอยนะครับ ดอย ติดตามชมนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตามไปดูนะครับ ต้นอะโวคาโดมันเป็นยังไง <laughs> อยู่บนดอยปู๊นนะครับ ชันมาก กำลังเดินขึ้นไปนะครับ ตามมานะครับ เพราะว่าเขาปลูกบนดอยที่ขุนแปะนะครับ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นสวนโดยชาวบ้านนะครับ ขุนแปะหรือบ้านป่ากล้วยนะครับ แถวๆ บ้านป่ากล้วย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่รถ อาจจะใช้รถโฟร์วีล <laughs> เดินสูงครับ <laughs> กำลังไปดูต้นอะโวคาโดมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีผลไม้นะครับ เป็นพืชทางเมืองเหนือนะครับ แต่ทุกวันนี้สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่เลยแล้วครับ <laughs> แต่ว่ามาดูสิครับว่า โอ้ มันเป็นนี่นะครับ ลูกอะโวคาโดนะครับ ลูกเขียวๆ เหมือนเท่ากำปั้นนี่ครับ นี่สวยงาม นี่นะครับ ลูกกำลังออกลูกพอดีนะครับ นี่มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาชมกัน นี่ <laughs> มาชมลูกอะโวคาโด แล้วก็สวนอะโวคาโดนะครับ นี่ที่นี่เยอะครับ นี่ที่ขุนแปะนะครับ ท่านผู้ชมถ้าว่างๆ นะครับ ก็มาชมกันนะครับว่าผลอะโวคาโดสดๆ เป็นยังไง ต้นเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ มีทั้งผิวเรียบ มีทั้งผิวขรุขระ สายพันธุ์หลายชนิดครับ นี่หลายสายพันธุ์นะครับ นี่ที่เห็นก็คือพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ของชาวขุนแปะนะครับ นี่ครับ ต้นเตี้ยๆ นะครับ ไม่สูงนะครับ นี่ลักษณะต้นอะโวคาโด มีประโยชน์ครับผลไม้แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ พระราชทานนะครับของโครงการหลวงนะครับ ให้เอาให้ชุมชนเอาให้ชาวบ้านได้ปลูกกันนะครับ ราคาก็ แพงนะครับกิโลหนึ่งโอ้โห100 กว่าบาท200 บาทนะครับ นี่ โอ้ต้นดกมากครับดกมาก อยากให้ท่านผู้ชมได้มาชมกัน ท่านผู้ชมครับมาฟังคำแนะนำจากน้องลิสาเจ้าของสวนครับ
ค่ะอันนี้เป็นต้นอะโวคาโดพันธุ์แฮสนะคะต้นนี้มีอายุอยู่ประมาณอยู่ที่2 ปีค่ะ
ฮะ
แล้วก็จะ
2 ปี
ปีนี้น่าจะออกลูกปีแรกค่ะ
เอาปีแรก
ค่ะอันนี้ปีแรกแล้วก็
อันนี้กี่เดือนครับกี่เดือนกี่วันละ
2 ปีค่ะตรงนี้
ไม่ลูกมันออกมา
อ๋อ น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 เดือนกว่าแล้วค่ะเพราะว่าตอนนั้นนี่
3 เดือนแล้ว เมื่อไหร่จะได้เก็บ ที่เป็นสุก
ให้มันสุกนี่น่าจะอยู่ที่ ช่วงเดือน สิ้นปีนี้ค่ะประมาณพฤศจิกพวกนี้ค่ะน่าจะเก็บได้ละ
อ๋อ ครับ อันนี้ลูกอ่อนอยู่เนาะ
ค่ะ
อือฮึ
อยู่ที่อากาศค่ะอะโวคาโดทุกที่จะไม่เหมือนกันบางที่จะใช้ระยะเวลาในการแบบแก่เนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
จะนานกว่า
อ๋อ
อย่างดอยขุนแปะดอยอังค้างดอยอินทนนท์
อือฮึอือฮึ
อะโวคาโดพันธุ์เดียวกันก็จริงแต่ระยะเวลาในการเก็บไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ครับ อืม อันนี้เจ้าของสวนนะครับ ต้องสวนมาเองวันนี้มาแนะนำ อะไรนะลูกอะไรนะ
อะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโด
<laughs> ขุนแปะเรามีหลายพันธุ์นะคะไม่ได้มีแค่พันธุ์แฮสมี
อ๋อ อืม
บูธ7บูธ8มีปีเตอร์สันมีพันธุ์พื้นเมืองค่ะถ้าเข้าไปในหมู่บ้านจะมี
ครับ อื ม
แทบทุกบ้านเลยค่ะเขาจะปลูกไว้ต้นสองต้นนี้ค่ะ
อันนี้กิโลเท่าไหร่ครับกิโลขายเท่าไหร่กิโลหน้าสวน
สำหรับพันธุ์แฮสเนี่ยค่ะจะอยู่ที่โลละ120ค่ะ
โอ้ว้าว
แต่ถ้าพันธุ์อื่นก็ราคาก็จะถูกลงมานิดนึง
อือฮึ
พันธุ์นี้จะเป็นที่แพงที่สุดละค่ะ
ครับ ต้นหนึ่งก็หลายกิโลนะครับเนี่ย
ค่ะต้นหนึ่งได้หลายร้อยโลค่ะอยู่ที่ช่วง
อ๋อมันก็ยังจะเกิดอีก
ค่ะ
อื
เรื่อย
ม เดี๋ยวขอชื่อหน่อยครับขอชื่อ
ๆค่ะหนูชื่อสุพรรณษาสิริชัยไลค่ะ
อ๋อ
ชื่อเล่นริสาค่ะ
อิสานะครับ
ค่ะ
อยู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านอะไรนะฮะ
หมู่บ้านขุนแปะค่ะอยู่ที่หมู่บ้านขุนแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณแปะ ครับโอ้เจ้าของสวนได้ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย กี่ร้อยต้นอ่ะกี่ร้อยต้น
ตรงนี้อยู่ จะอยู่ที่ประมาณ50กว่าต้นค่ะยังไม่ถึง100ต้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
แต่ว่ามีหลายสวนนะครับ
ใช่ค่ะมีหลายสวน
โอเคขอบคุณนะครับน้องครับน้องลิสาครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นสวนอะโวคาโดนะครับที่ขุนแปะ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง ก็สามารถที่จะเดินทางมาเที่ยวชมนะครับ รวมทั้ง บรรยากาศ อากาศดีครับ นะครับบนดอยบนเขาพื้นที่สูงนะครับ เย็นสบายนะครับ น่าเที่ยวชม ท่านที่สนใจการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้นะครับ ชมต้นอะโวคาโดรวมทั้งผลผลิตที่ดกมากนะครับ โอ้ ต้นหนึ่งเป็น 100 กิโลนะครับ เยอะดกมากนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็เรียนเชิญนะครับ ที่ขุนแปะนะครับ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ มีให้ท่านชมนะครับ มากมายเลยครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ท่านได้ติดตามชม โปรดติดตามนะครับ แล้วก็กดติดตามจารเจียง Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ